สวัสดีค่ะพบการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะหลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะวันนี้เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะออกหน่วยโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่วัดป่าปลักประดู่ค่ะ นายชนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่วัดป่าปลักประดู่หมู่ที่ 7 ตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นโครงการที่จังหวัดราชบุรีได้นำหน่วยงานจากภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนไปให้บริการประชาชนถึงพื้นที่โดยจะหมุนเวียนไปตามสถานที่อำเภอต่างๆในจังหวัดสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการถวายผ้าป่าสามัคคีแก่วัดป่าปลักประดู่มอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนแก่โรงเรียนในพื้นที่และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสส่วนหน่วยบริการที่นำไปตั้งในพื้นที่อาทิการตรวจรักษาสุขภาพจากโรงพยาบาลบ้านโป่งการสอนอาชีพอิสระจากการศึกษานอกโรงเรียนการรับสมัครงานและแนวอาชีพจากสำนักงานจัดหางานเป็นต้นนอกจากนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรียังได้ปลูกต้นไม้พยุงไว้ที่บริเวณวัดป่าปากประดู่จำนวน1ต้นด้วยค่ะ
เด็กชายสหรัฐ จันเด็กชายพิษณุจันทีเด็กหญิงนรา แล้วจากห้องอุปกรณ์การศึกษา จากห้องพันปลา120 บาทครับ
นะครับจุดพุ่มพระป่า ร่วมกับด้วยนะครับมีนมเปรี้ยวบริการด้วยนะครับก็ขอเชิญผู้มาร่วม มอบ เอกสารต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลดอนกระเบื้อง ทุกท่านนะครับ ในโครงการ หน่วย
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะได้จัดกิจกรรมผู้บริหารพบสื่อครั้งที่ 1 ประจำปี 2556 ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดชอธิการบดีรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนำทีมคณะผู้บริหารชุดใหม่พบปะสื่อมวลชนประจำจังหวัดราชบุรีในกิจกรรมผู้บริหารพบสื่อมวลชนครั้งที่ 1 ประจำปี 2556 ณ ห้องประชุมชั้น 6 ศูนย์การเรียนรู้ในเมืองตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยและเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยและสื่อมวลชนในการเผยแพร่ข่าวสารให้กับประชาชนได้รับทราบโดยในกิจกรรมผู้บริหารพบสื่อมวลชนในครั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดชได้นำเสนอวิสัยทัศน์และนโยบาย 4 ปีในการขับเคลื่อนพัฒนามหาวิทยาลัย ดังวิสัยทัศน์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการสร้างสรรค์ คุณค่าสังคม และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ บนฐานของนวัตกรรม และภูมิปัญญาไทย พันธกิจ พัฒนาคุณภาพผลงานตามภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยทุกด้าน และดูแลคุณภาพชีวิตบุคลากรของมหาวิทยาลัยทุกคน เป้าประสงค์ ผ่านการประเมินคุณภาพจากหน่วยงานภายนอกทุกหน่วยงานในทุกระดับ ดีมาก ได้รับการจัดอันดับ 1 ใน 10 ของอันดับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และอย่างน้อย1สาขาวิชาที่ได้จัดอันดับในระดับอาเซียน บุคลากรได้รับการพัฒนาและดูแลด้านสวัสดิภาพ สวัสดิการ ค่าตอบแทนอย่างเหมาะสม โดยกำหนดเป็น 9 ประเด็นยุทธศาสตร์คุณภาพคือ ยุทธศาสตร์ที่ 1 จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 2 วิจัยอย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ให้บริการวิชาชีพอย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 4 ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม อย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 5 พัฒนาบุคลากรและสวัสดิการอย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 6 จัดการสิ่งแวดล้อมทางกายภาพอย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 7 เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และนานาชาติอย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 8 พัฒนาเครือข่ายของศิษย์เก่าและชุมชนสัมพันธ์อย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 9 พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการศึกษาอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งนโยบายเร่งด่วนในปี 2557 โดยเฉพาะโครงการจัดตั้งโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่จะเป็นการรับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2557 ที่มุ่งเน้นการเรียนการสอนด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษาของกลุ่มอาเซียน ตลอดจนการสานต่อนโยบายของอดีตอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาญชัยยมดิษฐ์ในด้านต่างๆ ให้เกิดเป็นรูปธรรมในช่วง 4 ปี ของการบริหารงาน พัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ
นะฮะในนโยบายที่ 7 ขณะนี้เราตั้งหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งก็คือ ศูนย์เตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับโดยที่หน่วยนี้จะเป็นหน่วยกลางในการขับเคลื่อนร่วมมือมหาวิทยาลัยกับศิษย์เก่านะครับ นโยบายที่ 9 ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารและสารสนเทศของระบบปฏิบัติการการนำไปใช้ในการเรียนการสอนในเรื่องการบริหารนะครับ นะฮะโดยจัดตั้งศูนย์รักษาความปลอดภัยประจำมหาวิทยาลัยนะครับ ศูนย์นี้ก็จะมีหน้าที่โดยตรง 2 ก็คืออาสาสมัคร นะฮะอบรมอาสาสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยนะฮะถามว่าศูนย์นี้ทำอะไรหนึ่งรับแจ้งเหตุ 24 ชั่วโมงนะฮะในศูนย์นี้จะมีเจ้าหน้าที่มาประจำก็คือตำรวจโรงพัก อำเภอจอมบึงนะก็จะมาประจำที่นี่
เทศบาลเมืองราชบุรีนะคะ จัดงานมหกรรมเยาวชนแห่งชาติขึ้นค่ะ นายปิติธรรมทิติมนตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2556 ณ บริเวณสวนสาธารณะข้างโรงยิมเนเซียมอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยจัดขึ้นภายใต้คำขวัญที่ว่าร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนสามารถพัฒนาตนเองและตระหนักว่าเยาวชนจะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในการพัฒนาชุมชนและพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองตลอดจนยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยกิจกรรมในงานมีพิธีมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับเยาวชนดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์และมอบเกียรติบัตรให้กับเด็กและเยาวชนดีเด่นจังหวัดราชบุรีคนดีศรีเมืองราชการแสดงความสามารถของเด็กและเยาวชนบนเวทีและการจัดบูธกิจกรรมนิทรรศการของเด็กและหน่วยงานต่างๆด้วยค่ะ
ลำดับที่ 9 เด็กหญิงกฎชกรทองจันทร์
ผู้ปกครอง นักเรียน ลูกๆนักเรียนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับพวกเราด้วยนะครับว่าจริงๆวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดราชบุรีกับ เยาวชนของจังหวัดราชบุรีด้วยตัวท่านเองเพราะว่า แต่บังเอิญวันนี้มีวันค่อยล่วงโรยกันไปของ วันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยนะครับคือเป็นวัน เยาวชนแห่งชาติ จะได้ จัดกิจกรรมให้พวกเรา
ไปดูกันที่งานเกษียณอายุราชการตำรวจนะคะสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่โรงแรมโกลเด้นซิตี้นะคะนายชวนชื่นบุญญานุสาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเจ้ากรมการทหารช่างผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีอดีตผู้บังคับบัญชานายกสโมสรซอนต้าราชบุรีและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดราชบุรีร่วมงานเกษียณอายุราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีตามที่ประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับลงวันที่ 24 ตุลาคม 2555 สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีข้าราชการที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์และจะพ้นจากราชการเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ พ.ศ. 2556 ในวันที่ 1 ตุลาคม 2556 จำนวนทั้งสิ้น 2,654 ราย โดยเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดภูธรจังหวัดราชบุรีจำนวน 20 รายเพื่อเป็นเกียรติแก่ข้าราชการตำรวจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชนและทางราชการจนครบเกษียณอายุราชการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีจึงได้จัดงานเกษียณอายุราชการให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีที่ครบเกษียณอายุราชการในปี 2556 ขึ้น ซึ่งในปีนี้นะคะมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีที่ครบเกษียณอายุราชการประกอบด้วยพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีและข้าราชการตำรวจในสังกัดอีก19นายค่ะซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ
โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะเป็นบุตรของนาวาอากาศโทค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ
ต่อไป
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
การในวันนี้ ได้มาร่วมงานในวัน เพื่อนข้าราชการตำรวจของเราจำนวน 20 ท่าน รวมทั้งท่านผู้การ
ปตท.และบางจากนะคะปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอลทุกชนิดนะคะ50 สตางค์ต่อลิตรค่ะยกเว้น E85 ลด30 สตางค์ต่อลิตรค่ะ ปตท.บางจากปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอลทุกชนิด50 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 ลด30 สตางค์ต่อลิตรส่วนดีเซลยังคงราคาเดิมมีผลตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาภายหลังจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนประกาศปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอลทุกชนิด50 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 ลด30 สตางค์ต่อลิตรส่วนน้ำมันดีเซลยังคงราคาเดิมมีผลตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมาของวันที่ 18 ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันหน้าสถานีบริการใหม่ดังนี้ค่ะเบนซิน 95 ลิตรละ 46 บาท 45 สตางค์แก๊สโซฮอล์95 ลิตรละ 38 บาท 93 สตางค์แก๊สโซฮอล์91 ลิตรละ 36 บาท 48 สตางค์ E20 ลิตรละ 33 บาท 98 สตางค์ E85 ลิตรละ 22 บาท 93 สตางค์และดีเซลลิตรละ 29 บาท 99 สตางค์ค่ะ ผู้ต้องหานะคะเชิดเงินล่อซื้อสัตว์ป่าค่ะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ยึดเต่าและนกหวงห้ามได้เกือบ 1,000 ตัวที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานะคะนายนพดล โฮมเสนนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีร่วมกับพันตำรวจเอกกฤษณะทรัพย์เดชรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7 และนายวันชัยสิงโตหัวหน้าสายตรวจปราบปรามด้านสัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรีและดาบตำรวจมานะอินพุ่มหัวหน้าสายตรวจตู้ยามตำบลยางหักส่วนที่กำลังนำหมายสารเลขที่ 827/2556 เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 72 หมู่ที่ 6 บ้านยางคู่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีของนายมานพสินปีหลังได้รับแจ้งว่าบ้านหลังดังกล่าวมีสัตว์ป่าหวงห้ามไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายพบสัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิดนะคะเช่นนกปรอดหัวโขนจำนวน 14 ตัวเต่าเหลืองจำนวน 7 ตัวเต่าหับ 2 ตัว นกแก้วหัวแพล 4 ตัว นกกระจาบ 4 ตัว ใกล้กันพบพเนียดต่อนก4กรงและตลบตะข่ายขึงดักนกอีกจำนวน1แผงนอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังได้เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ 72/9 หมู่ที่ 6 ของนายวสันต์สินปีบุตรชายของนายมานพซึ่งปลูกอยู่ใกล้กันค่ะพบนกประหลอดหัวโขนจำนวน40ตัวนกแก้วหัวแพรจำนวน1ตัวรวมเกือบ100ตัวนะคะจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทราบว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมีการซื้อขายเพาะเลี้ยงนกเป็นจำนวนมากจึงได้เข้าตรวจสอบโดยร่วมกับตำรวจภูธรภาค 7 ได้มีการขอหมายศาลก่อนจากนั้นนะคะได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปล่อซื้อโดยนำเงินจำนวน 8,000 บาทไปทำการล่อซื้อนกประหลอดหัวโขนจากนายมานพในราคาตัวละ 12,000 บาทแต่ตกลงราคากันได้นะคะลดเหลือ 8,000 บาทระหว่างที่กำลังมีการจ่ายเงินล่อซื้อนกกันอยู่นั้นนะคะนายมานพสินปีเกิดไหวตัวทันค่ะเนื่องจากมีเพื่อนบ้านโทรศัพท์เข้าไปแจ้งนะคะว่ามีรถของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาในพื้นที่จึงได้เชิดเงินล่อซื้อวิ่งหนีหลบเข้าไปที่บริเวณชายป่าโดยที่เจ้าหน้าที่ตามไปไม่ทันค่ะทางด้านนายวสันต์สินปีบุตรชายอ้างนะคะว่าตนมีใบอนุญาตการเพาะพันธุ์นกของเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2556 มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่แต่เป็นนกประหลอดหัวโขนจำนวน2ตัวซึ่งจะเป็นไปไม่ได้ค่ะที่มีนกเพียง2ตัวเท่านั้นและจะเพาะพันธุ์ได้ถึงจำนวน58ตัวในช่วงระยะเวลาเพียง3เดือนเท่านั้นซึ่งเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบ มานะคะว่าพ่อลูกทั้งสองคนนั้นมีเครื่องมือกรงดักนกและตาข่ายในการดักนกจากป่าเพื่อนำเอาออกมาขายให้กับผู้ที่นิยมเลี้ยงนกอย่างไรก็ตามนายนพดล โฮมเสนกล่าวนะคะว่าจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เชิงลึกทราบว่าพื้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเป็นเขตติดต่อพื้นที่ป่าละอูจังหวัดเพชรบุรีซึ่งจะมีนกประหลอดหัวโขนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและเป็นที่นิยมของนักแข่งนกชื่นชอบนกประหลอดหัวโขนในพื้นที่แถบนี้เนื่องจากนกประหลอดหัวโขนนั้นมีเสียงร้องที่ดีแต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงบางตัวนะคะมีราคาถึงหลักหมื่นและบางตัวมีราคาหลักแสนเลยทีเดียวค่ะจึงเป็นแหล่งที่ซื้อขายแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินคดีตามมาตรา 19 และมาตรา 47 ผู้ใดฝ่าฝืนครอบครองมีโทษจำคุกไม่เกิน 4 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและทางเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวนายมานพที่เชิดเงินล่อซื้อหลบหนีไปมารับทราบข้อกล่าวหาและหากไม่มามอบตัวนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการออกหมายจับต่อไปค่ะ
จับก่อนดีกว่า เพราะว่ามันมีใบอนุญาตเดี๋ยวเราตรวจก่อน
งั้น
ไอ้นั้นเดี๋ยวก่อน
รอได้แป๊บ
แป๊บรอเดี๋ยว
ไปใกล้ๆ
มึงนับได้10อ่ะ หรือ3 4เลย 8 ตัวเองนับ2 3 4 5ตัวตรงนี้มีไหม9ตัวนับแล้ว
แล้วอย่างนี้นะหักไหม
ไม่หัก อันนี้เต่าเหลือง อันนี้เต่าหับ นี่มันหับหน้า หับหน้า
มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร เลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook ค่ะ คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้ว ย้อนหลังได้เช่นกันนะคะ เช่นเคยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัด หรือ HCTV ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการ และรายละเอียดต่างๆ ได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะที่ฉันกาญจนาสิมมา และฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ